ที่เห็นอยู่นี้คือภาพของ Cytotoxic T cell หรือเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตที่อยู่ในร่างกายของคน เราสามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตเหล่านี้ขึ้นมาได้ โดยการใช้ผลิตภัณฑ์ Operation บิม ในขณะนี้เราจะเห็นภาพของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตจัดการกับเซลล์มะเร็ง เราจะเห็นว่าเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตจะเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็ง แล้วจะเจาะรูในเซลล์มะเร็งเพื่อพ่นสารเอนไซม์ซึ่งจะย่อยสลายเซลล์มะเร็งจนกลายเป็นเศษชิ้นส่วนย่อยสลายออกไปจนหมด กรองแสงที่ใช้ดูในกล้องไมโครสโคป เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตจะปรากฏเป็นสีเขียว เซลล์มะเร็งก็ยังเป็นสีน้ำเงิน จะเห็นว่าเมื่อเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตส่งสารเข้าไปในเซลล์มะเร็งสีน้ำเงิน เซลล์มะเร็งสีน้ำเงินจะแตกสลายไปทันที นี่คือภาพของเซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตกำลังจัดการกับเซลล์มะเร็งหรือเนื้อเยื่อมะเร็งที่ใหญ่กว่า ขณะนี้เป็นภาพของเซลล์เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตหลายเซลล์ร่วมด้วยช่วยกันจัดการกับเซลล์มะเร็ง ซึ่งเป็นสีแดง เมื่อมีการปล่อยสารเข้าไปย่อยสลายเซลล์มะเร็ง เราจะเห็นปรากฏเป็นแสงสว่างจ้าขึ้นมาทุกครั้ง ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง และครั้งที่สาม ในที่สุดเซลล์มะเร็งก็จะกระจายแตกออกไปในภาพขยายเซลล์เม็ดเลือดขาวกำลังเกาะติดอยู่กับเซลล์มะเร็ง เมื่อเจอเซลล์มะเร็งมันก็จะส่งสารออกไปเรียกพรรคพวกเข้ามา ส่วนตัวมันเองจะเจาะรูเข้าไปส่งสาร perforins เพื่อเจาะรูเข้าไปที่เซลล์มะเร็ง แล้วส่งสาร granzyme ซึ่งคือสีน้ำตาลเข้าไปในเซลล์มะเร็ง เพื่อย่อยโปรตีนของเซลล์มะเร็งจนกระทั่งแตกกระจายหายไปในที่สุด